By
ไม่นี่หรอกตอนนี้ไม่นี่หรอก
ดีเจอ้อมค่ะ
คือมันนอนไม่ได้
ผมว่าไม่
สนับสนุน
จริง
มีใครนอนเหรอ
โดย Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ
แฟนไม่ไปไงเพราะแฟนผมตอนนี้มัน
Not Yet นะคะอันดับที่ 13 สำหรับ Playlist of the Week ค่ะมิลลินะคะต่อกันที่กลับไปก่อนได้ไหมนะคะหนุ่มกะลาโยบอยทีเจเท่านี้ที่อยากฟัง
เข้ามันบวชได้ คล้ายๆว่ามัน ไม่ใช่มันคุมผ้าไง
อ้าว
ว่านวันวานแล้วก็อัตตานะคะแล้วก็น่า
เพราะอะไร
มันบอกว่ามันแก่แล้วมันขี้เกียจ
รักอะไรเบอร์นี้น้องโตกับนิชคุณค่ะ
มันรักทางโลกแล้วมันแต่
ไม่ไอ
ใช่เหรอ
ไปเที่ยวไป
ไม่โอบิว
เกี่ยว
ฮะ
กินแล้วก็ปิดท้ายกันที่
เหรอ
มันบอกว่ามันขี้เกียจมันเบื่อมันก็เลย
กักตัววีนะคะ คือถ้าเราฟังกักตัวเราจะรู้เลยว่า
บอกว่าไป
การคลุมผ้า
ซิงเกิลนี้มันออก
กินไป
นี่คือบอกว่าแก่เหรอหรืออะไร
มาในช่วงที่เราถูกให้อยู่บ้านกันนะคุณผู้ฟังแล้วมันก็จะมีคำว่าถ้าเกิดว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คุมผ้ามันแล้วแต่คนก็คือ ถ้าบวชแล้วก็คือ
ใครไปไหนไปนู่นกี่นี่กี่วันมาต้องมากักตัวอยู่ตรงนี้
ก็เหมือนพระ ถ้าเราไม่โกนหัวเราคารวะเราก็ถึงจะเที่ยวได้
มันก็เป็นเพลงที่เกิดในช่วงเวลาแบบ
ทำตัวปกติแต่ถ้าเรา
โควิดถ้าเป็นเพลงน้องวีเพลงนี้เราจะ
บวชก็คือคุม
อ๋อผู้หญิงเขาก็บวชได้เหรอครับผม
นึกออกเลยว่า ไทม์ไลน์มันจะเกิดที่ ช่วงเวลานี้จริงๆนะ
อิสลามก็บวชก็ที่เข้าบวชเข้าเรีย
พูดถึงโควิดอ้อมว่าหลายๆคนคงจะติดตามข่าวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะผสมกันไป
นศาสนาเรียนหลักศาสนาอะไรก็คือต้องเคร่งไง พอเข้าเรียน
อ๋อ
ถ้าหลายคนจำได้เราเคยคุยกันว่า
ไปในนั้นมันเคร่งก็ต้องสวม คลุมหัวเลยคลุมหัว
เยอรมันนะ จำนวนคนที่ติดเชื้อต่อวันจากที่เขาคุมได้ดีมันพุ่งสูงมา2 วันติดกันที่บอกว่า 50,000 นะคะจากอยู่แถว 52,000 53,000
ดีไม่คลุมทั้งตัว มันยังเอาแขนเอาอะไรอย่างน้อยๆ ก็คือก็คลุมนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ผ้าคลุมใช้
ล่าสุดสำหรับวันที่18 ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย
เสื้อผ้าไปก็คือ
โอ้ติดไป
ไปกินไปเที่ยวไปโน่นนี่นั่นได้เลย
60,000 กว่านะคะคุณผู้ฟังถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะ
แต่ถ้าไม่คุมก็ไม่มีใครรู้ป่ะ
เยอะมากๆเลยจนผู้นำของเขาเนี่ย
ไม่
ตัวเราอย่างเดียวด้วยที่รู้
ก็มี
ก็เหมือนพี่แม็ก
พยายามจะมีมาตรการต่างๆหลายข้อนะคะที่ประกาศใช้
ถ้าไม่คุมก็เหมือนพี่แม็ก
ซึ่งเขาบอกว่ามันจะไม่จำเป็นต้องใช้เลยหากมีประชาชนจำนวนมากขึ้นยอมรับเข้ารับการฉีดวัคซีนวัคซีนคือเป็นปัญหาจริงๆในหลายๆประเทศนะคะและจำนวนคนติด อ่านข่าวนี้แล้วก็แบบ ประโยคแบบนี้เอาว่าเราเคยได้ยินในบ้านเราเหมือนกันคุณผู้ฟังคนคุ้นๆไหมสมมติก็บอกว่าการ
เนี่ยมึนเลยเมียให้ซื้อสปอนเซอร์กับกาแฟแม่งดันไปเอา M100 กับกาแฟ
แบบว่าผู้ติดเชื้อรายวันเมื่อวันพฤหัสเนี่ย มากกว่า 65,000 ราย
อ้าว
ซึ่งสูงเป็นสถิติใหม่ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญหลายรายก็ได้ประกาศเตือนว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่แท้จริงอาจสูงกว่าตัวเลขที่รายงาน
แพงกว่าเก่ากูโดนด่าเลยเมื่อกี้ แม่ง โอ้ ดูหนักเลย
2-3 เท่าเราเคยได้ยินอะไรแบบนี้ใช่ปะตอนที่บ้านเราประกาศเราก็จะมีข่าวว่า
ไม่เห็นปากกูมันไงแสบมันไปดิ
เฮ้ยแต่เราได้ยินมาว่าอะไรแบบเนี้ยจริงๆข่าวอะไรอย่างเงี้ยไอการเมาส์หรือการพูดหรือการที่แบบวงในบอก
อะไรนะ เนี่ยรอแค่เดียวก็ต้องเร็วๆเนี่ยนะ
มันมีทุกที่จริงๆนะแต่ที่แน่ๆที่เหมือนกันคือต่างประเทศเองก็รณรงค์นะคะเพราะทุกคนมีสิทธิ์ในร่างกายตัว
เออ น้ำ เลย
ขนของทิ้งใช่ไหม
เองแต่สิ่งหนึ่งคือต้องรณรงค์ให้เอาสิทธิ์นั้นมาใช้ให้ถูกที่ด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
ทิ้งกับทิ้งเลยอ่ะ พอน้ำ
พอจำนวนหนึ่งที่ไม่ฉีด วัคซีน
ตอนนี้ถังน้ำแข็งไหนเล่านะ
มันก็มีผลกับคนจำนวนมากแล้วมันก็ไปมีผลกับระบบสาธารณสุขนะคะที่เขากำลังกังวลกันอยู่เพราะตัวเลขของยุโรปเนี่ยเป็นกราฟที่
โอ้ไปอยู่ซื้อถุงซื้อถุงไม่เลี้ยง ไปซื้อถุงไม่เลี้ยงหมออูมันเป็นอย่างนั้นไม่อยู่
สูงขึ้นเลยทีเดียวนะคะเอาจริงๆคุณผู้ฟังมันเป็นตัวเลขที่ ไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นนะคะประเทศไทยเองก็ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มแรกก็หวังว่า
เอ้ยไปซ่อมแล้วแต่มัน 4-5 พันซื้อไม่ดี ไปทำหรือเปล่า
เข็มแรกเข็มนี้จะไปได้ทั่วถึง
โอ้ซ่อมที่บ้าน
ไม่ว่าด้วยเหตุใดอาจจะยังไปไม่ได้ด้วยเรื่องของการติดต่อ
อ๋อมันเป็นข้อมยางพัง
หรือความกังวลที่มีต่อชุดข้อมูลที่เกิดขึ้น ก็อยากจะให้ทุกหน่วยงานเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็
น้ำยามันเปิด น้ำยาแอ๋อยู่นี่มันเลยน้ำยาตู้เย็นแอ๋บ่เหมือนดอกมันซึมบอกหมดเลย
สื่อสารกันให้เข้าใจเพราะว่าวันนี้นั่งคำนวณตัวเลขดูเขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยมีคนป่วยโควิดเนี่ย 255
ซึมบอกบ่หัว มันถือตัวเลย มันแผงไฟแอ๋หรือเปล่า น้ำยาแอ๋ขึ้นน้ำยาตู้เย็นเห็นมั้
ใช่ไหม แต่ว่า
มันก็
มีคนเสียชีวิตที่ 5 นั่นแปลว่า 100 คนเสียชีวิต 2 การที่ 100 คนเสียชีวิตด้วยโควิด 2 เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะนะสำหรับอ้อมอะ อย่าเสี่ยงที่จะเป็น เพราะว่าเป็นแล้วมีโอกาสที่จะเสียชีวิต 2 ใน 100 มันเยอะค่ะ เขาถึงพยายามบอกกันว่าการฉีดวัคซีนอาจจะมีผลข้างเคียงบ้าง แต่ผลข้างเคียงมันยังหายได้ภายใน 3 วัน 5 วัน 7 วัน แต่ถ้าเกิดว่ามีผลต่อสุขภาพระยะยาว ถ้าเป็นแล้วมันจะหนัก หรือถ้าเป็นแล้วอาจจะถึงชีวิต อย่าให้ไปถึงตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ คนที่คุณอยู่ใกล้ตัวยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ก็เชิญชวนกันไปฉีดดูแลกันค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเขาคนเดียว แต่คนที่รักเขาและเขารักด้วยนะคะ
EFM อารมณ์ดี
วันก่อนครับ ลุงข้างบ้าน อยากให้หลานสาวได้เป็นนางงาม มีมงกุฎมีตำแหน่ง เลยไปหาหมอดูให้ตั้งชื่อให้
แล้วหมอดูอะตั้งชื่อว่าอะไรล่ะคะ
ไทยครับ พออายุ 15 เนี่ย จะได้กลายเป็นนางสาวไทย
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ลงทุน RMF ให้ครบๆ รับทุกโอกาสลงทุนต้องที่กองทุนบัวหลวง เริ่มต้นแบบสบายๆ ไม่อยากวุ่นวายเยอะ ปรับพอร์ตตามภาวะการ เลือกบัวหลวง Flexible RMF เน้นๆ กับหุ้นไทยก็ต้องบัวหลวงทศพล RMF หรือทันกับทุกโอกาสลงทุนในจีน นี่เลย B China A Share RMF เก็บโอกาสนวัตกรรมให้ครบไปกับ B Innotech RMF B Future RMF และ BGTO RMF ลงทุนง่ายผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ และชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ สอบถามเพิ่มเติมโทร 026746488 กด 8 ผู้ลงทุนต้องเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง และสิทธิประโยชน์ภาษี RMF ก่อนตัดสินใจลงทุน การชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเป็นไปตามที่ตัวแทนขายกำหนด
วันนี้ไปหาหมอมาเป็นไงบ้างอะ
หมอบอกตัวไม่มีไข้หัวใจก็ไม่มีใครด้วย ส่วนปอดก็ไม่เป็นไร แต่หัวใจพังยับเยิน
เอาดีๆ หมอบอกเป็นอะไร
หมอบอกรักหุ่นให้ออกกำลังกาย รักแทบตายเป็นได้แค่พี่น้อง
รู้ละเป็นท้อขนาดเนี้ยไม่ต้องหาหรอกหมอเปิดรอที่ Spotify มีให้ทุกเพลงตอบโจทย์ทุกโหมดโดนทุกอารมณ์จัดให้คุณโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่หรือเป็นแค่ที่ปรึกษา Spotify เป็นให้คุณทุกอารมณ์โหลดฟรีฟังฟรีได้แล้ววันนี้บน Spotify
NT Value Max Fiber สปีดเกินใคร600 เมกได้เพิ่มอีก3ต่อจะโทรไปจะมือถือดูรายการดีๆให้มันคุ้มไม่มา เรื่องงานเรื่องรักใช้เน็ตแบบเร็วออนไลน์รัวๆ NT Value Max Fiber มันทั้งแรงมันทั้งเร็ว 600 เมกเพียง 590 บาท NT Value Max Fiber สมัครเลย ntplc.co.th บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
ปฏิภาณจานเด็ด EP 7 เสิร์ฟความหวานอมเปรี้ยวเค็มฝาดให้ทุกคนได้จี๊ดไปกับรสชาติแสนอร่อยของข้าวคลุกมันกุ้งซอสมะขาม และเกี๊ยวกรอบบานาน่าคาราเมล เตรียมรับความหอมหวานได้เลย วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายนนี้ เวลา 5 โมงเย็นทาง YouTube A Time ออนไลน์ สนับสนุนโดย เพราะสุขภาพเหงือกคือฐานรากของสุขภาพช่องปากที่ดี ใช้พาโรดอนแท็กซ์ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง หอมอร่อย ทุกเมนูผัด
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
สนับสนุนโดย ลงทุน RMF ให้ครบกับกองทุนบัวหลวง
แมนแมนจะกลับมาคุยกันจันทร์หน้า3ทุ่มถึง5ทุ่มกับ B Global RMF B Innotech RMF บัวหลวง Flexible RMF Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพกับ3 DJ และ 1 คุณหมออย่าลืมติดตามนะคะ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
สนับสนุนโดย B Global RMF B Innotech RMF บัวหลวง Flexible RMF Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ